นี่ครับ วิธีทำรั้วสำเร็จรูปครับผม ปูนที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาเทลงแบบที่เราเตรียมไว้ครับ พร้อมกับสอดเหล็กเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับผม เราไม่ต้องไปนั่ง ทำกันหน้างานนะครับทำเสร็จตั้งแต่ในโรงงานแล้วก็ยกไปประกอบเลยครับผม ไม่ต้องไปขึ้นแบบหล่อหน้างานครับเสียเวลา นี่ครับพอเราเทเต็มแล้วเราก็มาปาดให้หน้าเรียบอีกทีหนึ่งครับผม หลังจากสอดเหล็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่างานของเราจะล่าช้าเสร็จไวทันเวลาแน่นอนครับ นี่ครับผนังสำเร็จรูปของเราที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเอาไปส่งหน้างานครับผม อัปเดตงานโกดัง สี่หลังลวดครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเสร็จจริงไหม ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลัง ดึงแนวเพื่อทำกำแพงกั้นอยู่นะครับ วาง footing เรียบร้อยครับผม นี่ครับมารอบก่อน เรายังไม่ได้ขุดดึงแนว เพื่อทำเสา นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วครับพื้น ถนนของเรา วันนี้ผู้รับเหมา ทีมช่างของเราก็ได้ขุด วาง footing แล้วครับ เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับผม สวยงามครับ มารอบหน้าจะได้เห็นถนนสวยๆแล้วนะครับ
เชียว นิดนิดโยกโยกไปทั้งหมด เออลงเลย ลงลงลง สวย โยกเอาก็ได้ ต่อไปทางไอ้พี่แป๊ะต้องเอาไปทางพี่ก่อน มันไอ้นี่เกินหน่อยพี่แป๊ะหลุดเสาด้วยนะ โอ้โหเลยนะเสาก็ได้
ไหว
โอ้สวยเลย